สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาอีกวันกับการวิเคราะห์รายวันของวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสอง สองพันยี่สิบสี่ เริ่มแรกกับดัชนีดอลลาร์สหรัฐซึ่งพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเป็น หนึ่งร้อยสี่ โดยได้แรงหนุนจากค่าเงินต่างๆ ประเทศที่อ่อนค่าลง ซึ่งได้รับอิทธิพลจากท่าทีระมัดระวังของธนาคารกลางนิวซีแลนด์ ความคิดเห็นแบบ hawkish จากเจ้าหน้าที่ Federal Reserve ได้เพิ่มการสนับสนุนแม้ว่าการปรับลด จี ดี พี ของสหรัฐจะอ่อนตัวลง แต่ค่าเงินดอลลาร์ก็กลับดีดตัวขึ้นมาแตะ หนึ่งร้อยสี่จุดยี่สี่ ในช่วงเซสชั่นยุโรป แผนภูมิภาครายงานวัน บ่งชี้ว่าดัชนีน่าจะยังคงอยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสามจุดสามห้า ถึง หนึ่งร้อยสี่จุดสามสี่ โดยมีคำพูดในแง่ดีจากเจ้าหน้าที่เฟดเพื่อตอบโต้ข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอ ผู้ค้าต่างตั้งรอข้อมูลอัตราเงินเฟ้อ พี ซี อี ของวันพฤหัสสัปดาห์อย่างตั้งใจสำหรับโอกาสในการซื้อขายที่อาจจะเกิดขึ้นรอบๆดัชนีดอลลาร์สหรัฐ โดยมีความเป็นไปได้ที่จะทะลุเหนือ หนึ่งร้อยสี่จุดสามสี่ และแตะ หนึ่งร้อยสี่จุดเก้าเจ็ด แต่ในทางกลับกัน การลดลงต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามจุดสามห้า อาจนำไปสู่การทดสอบ หนึ่งร้อยสาม และ หนึ่งร้อยสองจุดเก้า แนวทางที่ระมัดระวังของเจ้าหน้าที่เฟดและความคาดหวังของตลาด คาดว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรกในเดือนมิถุนาคม ซึ่งส่งผลต่อความเชื่อมั่นในการตลาดการเงินในปัจจุบัน ส่วนราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ของสหรัฐแตะระดับสูงสุดในรอบหนึ่งเดือนที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสองสี่ ดอลลาร์สหรัฐ แต่กลับลดลงเนื่องจากสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐเพิ่มขึ้นอย่างไม่คาดคิด ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการเจรจาหยุดระหว่างการยิงอิสราเอลฮามาสและการโจมตีของกลุ่มฮูตีในทะเลแดงเพิ่มความท้าทายให้กับตลาด โอ พี อี ซี บวก กำลังจะพิจารณาขยายเวลาลดการผลิตน้ำมัน และรัสเซียบังคับให้คำสั่งห้ามส่งออกน้ำมัน เป็นเวลา หก เดือนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม เพื่อรักษาราคาน้ำมัน ราคาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสามสิบ ดอลลาร์ เผชิญแนวต้านที่ เจ็ดสิบแปดจุดหกเจ็ด การทะลุรอบเหนืออาจจะตั้งเป้าที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสิบห้า และ แปดสิบ ข้อเสียลองดูค่าเฉลี่ยขึ้นที่ สองร้อย วันที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกสอง การลดลงต่ำกว่านี้อาจนำไปสู่ระดับ เจ็ดสิบห้าจุดแปดเก้า และ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด ตลาดได้รับอิทธิพลจากความตึงเครียดทางภูมิภาค ข้อมูลสินค้าคลัง และการตัดสินใจของ โอ พี อี ซี บวก ส่วนราคาทองคำยืนเหนือ สองพันสามสิบ ดอลลาร์ในวันพุธ โดยอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีผ่อนคลายลงหลังจากที่แตะระดับ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในวันอังคาร เงินดอลลาร์สหรัฐดีดตัวขึ้นและตลาดยังคงสงบหลังจากที่ธนาคารกลางนิวซีแลนด์มีท่าทีระมัดระวัง เทรดเดอร์ได้ทำกำไรจากสถานะชอร์ตดอลลาร์และรอทิศทางจากข้อมูลเศรษฐกิจ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ทองคำหลังจากที่เพิ่มขึ้นในวันอังคารเผชิญกับแนวต้านใกล้เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ห้าสิบ วันที่ สองพันสามสิบสาม ดอลลาร์ และจำเป็นต้องทะลุ สองพันสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ เพื่อกลับมาเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้น ตัวบ่งชี้ อาร์ เอส ไอ สนับสนุนศักยภาพในภาวะกระทิง และทะลุระดับ สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ ซึ่งท้าทายความเชื่อมั่นในภาวะหมี แต่อย่างไรก็ตาม หากทองคำไม่สามารถลดยืนเหนือ สองพันสามสิบสาม ได้ ก็อาจมีแนวโน้มลดลง โดยตั้งเป้าหมายที่ สองพันสิบเจ็ดจุดสอง สองพันสิบหกจุดหนึ่ง และอาจถึง สองพันเก้าจุดสี่ โดยมีการพัฒนาไปสู่การลดลงสู่ สองพัน ส่วนคู่ AUD/USD ร่วงลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ สอง สัปดาห์ที่ ศูนย์จุดหกสี่แปดแปด เนื่องจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้น และการคาดการณ์ข้อมูลเชิงบวกจากธนาคารกลางออสเตรเลีย ความกังวลอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับการผ่อนคลายทางการเงินของสหรัฐ และสินค้าคงคลังแร่เหล็กที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์ออสเตรเลียอ่อนค่าลง แม้ว่าจะมีการฟื้นตัวเมื่อเร็วๆนี้ แต่ทั้งคู่ยังคงอ่อนไหวต่อสถานภาพของเศรษฐกิจจีน และข่าวเชิงบวกอาจจะสนับสนุนเงินดอลลาร์ออสเตรเลีย ท่าทีระมัดระวังของธนาคารกลางออสเตรเลียคาดว่าจะป้องกันไม่ให้แรงกดดันต่อเงินลดลงอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากถูกมองว่าเป็นหนึ่งในธนาคารกลาง จี สิบ แห่งสุดท้ายที่พิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ย หากแนวโน้มขาลงยังคงดำเนินต่อไป เอ ยู ดี อาจแตะ ศูนย์จุดหกห้า และจุดต่ำสุดในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่ ศูนย์จุดหกสี่หกแปด การลดลงเพิ่มเติมอาจจะนำไปสู่การกลับมาทบทวนจุดต่ำสุดในปี สองห้าหกเจ็ด ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ดหกสี่สี่สอง และตัวเลขกลมที่ ศูนย์จุดหกสี่ ในทางกลับกัน การกลับตัวของค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ สองร้อย วัน ศูนย์จุดหกห้าหก และทะลุระดับสูงสุดประจำสัปดาห์ที่ ศูนย์จุดหกห้าเก้าห้า อาจทดสอบค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า วัน ใกล้กับ ศูนย์จุดหกหกสองหก ซึ่งสอดคล้องกับระดับสูงสุดในวันที่ สามสิบ ที่ ศูนย์จุดหกหกสองห้า ส่วนเงินปอนด์ร่วงลงครั้งแรกในใกล้ หนึ่งจุดสองหก แต่ต่อมาทรงตัวที่ประมาณ หนึ่งจุดสองหกห้า แม้ว่า จี ดี พี ของสหรัฐจะได้รับการแก้ไขก็ตาม ขณะนี้การซื้อขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองหกห้า ราคาหุ้นนี้มีแนวโน้มขาขึ้น โดยผู้ซื้อมุ่งความสนใจไปที่ระดับนี้ เงินดอลลาร์สหรัฐเผชิญกับความท้าทายในวันจันทร์ ซึ่งบ่งชี้ถึงความเชื่อมั่นที่เป็นกลาง แม้ว่าเงินปอนด์อยู่ภายใต้แรงกดดันที่การขาย แต่ควรใช้ความระมัดระวังเนื่องจากตัวชี้วัดทางเทคนิคบนกราฟรายวันยังคงเป็นเชิงบวก ในทางเทคนิค จี บี พี พยายามดิ้นรนที่จะอยู่เหนือค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ห้าสิบ วันที่ หนึ่งจุด สองหกเจ็ดห้า และตกลงไปต่ำกว่าระดับ Fibonacci Retracement ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ การทะลุต่ำกว่า หนึ่งจุดสองหกหกสี่ อาจส่งผลดีต่อเทรดเดอร์ขาลง โดยพบแนวรับที่เป็นไปได้ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองหก และ หนึ่งจุดสองห้าเก้าหนึ่ง ในทางกลับกัน การทะลุผ่าน หนึ่งจุดสองเจ็ด และ หนึ่งจุดสองเจ็ดศูนย์เก้า เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการทดสอบต่อไปนี้ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ดเจ็ดสอง และ หนึ่งจุดสองแปด แม้จะมีแรงกดดันขายบ้าง แต่ตัวบ่งชี้ถึงรายกราฟวัน แนะนำให้ระมัดระวังในการคาดการณ์ระดับแนวรับและแนวต้าน ส่วนเงินเยนของญี่ปุ่นซื้อขายอย่างต่อเนื่องที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดเจ็ดหนึ่ง ดอลลาร์ ในสัปดาห์นี้แม้ว่าจะมีคำเตือนก่อนหน้านี้จากทางญี่ปุ่นเกี่ยวกับการแทรกแซงที่อาจจะเกิดขึ้นก็ตาม ข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐและอัตราเงินเฟ้อผู้บริโภคในประเทศที่แข็งแกร่งเกินคาดเล็กน้อย ทำให้ค่าเงินเยนสูงขึ้นในช่วงกลางสัปดาห์ ส่งผลให้เกิดการเก็งกำไรเกี่ยวกับธนาคารกลางญี่ปุ่นที่อาจจะยุติอัตราดอกเบี้ยติดลบ แต่อย่างไรก็ตาม ความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยของญี่ปุ่นได้บรรเทาความเชื่อมั่น การเกิดขึ้นของการซื้อ ยู เอส ดี ได้สนับสนุนเจแปนเยนในช่วงเซสชันเอเชียของวันพุธ โดยได้รับแรงหนุนจากความคาดหวังว่า Federal Reserve จะยังคงอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น ในทางเทคนิคแล้ว แนวรับของสัปดาห์นี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดศูนย์เจ็ด โดยมีข้อเสียที่ หนึ่งสี่เก้าจุดหนึ่งแปด ความแข็งแกร่งยังยืนเหนือ หนึ่งห้าสิบจุดแปดห้า ถึง หนึ่งห้าศูนย์จุดเก้าศูนย์ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเดิมพันกระทิง โดยตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งห้าหนึ่งจุดสี่ห้า และระดับสูงสุดของปีแล้ว ใกล้ หนึ่งห้าหนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ส่วนสุดท้ายเป็นเงินยูโร ซึ่งเผชิญกับแรงกดดันขาลง แต่ระดับต่ำสุดหลายเซสชันใกล้ หนึ่งจุดศูนย์แปด ในวันพุธ ท่ามกลางค่าเงิน ยู เอส ดี ที่แข็งค่าขึ้น และความเชื่อมั่นอย่างระมัดระวังก่อนการเปิดเผยข้อมูลสำคัญ แม้ว่าดัชนีดอลลาร์สหรัฐจะพยายามเพิ่มขึ้น แต่อัตราผลตอบแทนของกระทรวงการคลังสหรัฐที่ต่ำและความคิดเห็นล่าสุดจากประธาน อี ซี บี ก็ให้การสนับสนุนอยู่บ้าง คู่สกุลเงินยังคงอยู่เหนือระดับจิตวิทยาหลักที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด โดยมีแนวโน้มขยับขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสองเก้า หากกลับมาสู่ระดับสูงสุดในสัปดาห์ที่แล้วในด้านลบ การทะลุต่ำกว่า หนึ่งจุดศูนย์แปด อาจนำไปสู่การลดลงอีก โดยทดสอบแนวรับที่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดหก และอาจถึง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ตลาดกำลังติดตามการเปิดเผยข้อมูลที่เกิดขึ้นอย่างใกล้ชิด เพื่อดูผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับเส้นทางของยูโร ยู เอส ดี และนี่ก็คือการวิเคราะห์ทั้งหมดของวันนี้ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถติดต่อมาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ